ยังอยู่ที่เรื่องของเทนนิสนะครับล่าสุดกลุ่มบริษัทพราวครับมีการประกาศให้การสนับสนุนน้องบัวกมลวรรณยอดเพชรนักเทนนิสไทยนะครับอายุ 18 ปีเดี๋ยวจะได้สิทธิ์ไปแข่งจูเนียร์แกรนด์สแลมด้วย กลุ่มบริษัทพราวนะครับ ก็ร่วมกันประกาศให้การสนับสนุนน้องบัวกมลวรรณยอดเพชรนักเทนนิสอายุ 18 ปีมืออันดับ 59 เยาวชนโลกอย่างเป็นทางการ หลังจากน้องบัวเนี่ยผลงานอันดับเยาวชนโลกเนี่ยถือว่าอันดับค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันเยาวชนของโลกรายการจูเนียร์แกรนด์สแลมด้วย
ค่ะก็พราวกรุ๊ปเนี่ยนะคะเล็งเห็นถึงความพยายามของน้องบัวด้วยนะคะที่ขยับอันดับขึ้นมานะคะซึ่งทางด้านของนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนายกกิติมศักดิ์สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในพิธีด้วยนะคะบอกว่าบัวกมลวรรณเนี่ยคือตัวแทนของนักเทนนิสรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ความฝันคือพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จทั้งในสนามกีฬาแล้วก็บนเส้นทางชีวิตด้วยนะคะก็ทางด้านของน้องบัวกมลวรรณเองก็ดีใจนะคะที่มีผู้ให้การสนับสนุนเข้ามาเพิ่มเติมจะได้แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับปีหน้าเนี่ยบัวจะ turn pro ไปเล่นอาชีพอย่างเต็มตัวแล้วเป้าหมายแรกเลยก็คือค่อยๆขยับอันดับโลกไปติด top 300 ของโลกให้ได้ปัจจุบันน้องบัว อันดับโลกอยู่ที่ 1,189 นะคะ
นะครับก็ทางกลุ่มบริษัทพราวเนี่ยพร้อมผลักดันนะครับก็จะมีกลุ่มเทรนเนอร์มืออาชีพคอยดูแลเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็มีสตาฟโค้ชจากพระดอนอะคาเดมี่มาดูแลด้วย
ค่ะ